วิทยุที่มีแต่รอยยิ้ม รอยยิ้มแห่งมิตรภาพ Smile Radio ชัยภูมิ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็มาร่วมทำบุญทำกุศลโดยการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับ ด้านหลังของผมนี่ก็คือการปั่นเพื่อน้องห้องมองเห็นขาวของจังหวัดชัยภูมิเราซึ่ง จัดปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ยะโสธรครับ
มาจากยะโสธรกัน
ยโสธรค่ะ
ทีมไหนครับ
บั้งไฟโก้ครับ
ทีมบั้งไฟโก้จ้ะ
ทีมบั้งไฟโก้ทีมบั้งไฟโก้จากยะโสธรเข้ามานะครับ
ค่ะบั้งไฟโก้
ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่มาร่วมทำบุญกับชาวชาวจังหวัดชัยภูมิขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทราบมาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาจากบ้าน
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น
ชื่อทีมครับ
ก็ยังยังไม่มีนั่นเลย
ไม่มีชื่อทีมแต่มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
มาร่วมด้วยช่วยกันยังไม่
อ่าขอบคุณครับ ก็อีกทีมหนึ่งนะครับ ที่มาทางไกลอยากรู้ไหมครับว่ามาจากไหนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับมาจากไหนครับ
จังหวัดสระบุรีครับ
ชื่อทีมว่า
สวพุทธบาทค่ะ
มากันเยอะไหมครับ
ห้ากันครับ
รู้สึกว่าจะมาชัยภูมินี่ ทุกงานเลยใช่ไหมครับ
บรรยากาศดีมาก
ครับนี่คือความประทับใจของนักปั่นหลายๆคนที่ เคยมาร่วม ปั่นจักรยานทั้งแข่งขันและอย่างงานนี้เพื่อปั่นเพื่อน้องท่องมองขาวเราจะจัดสถานที่ท่องเที่ยวไว้ให้ชมกันสามสถานที่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทีมสระบุรีมากครับ
ครับ
ครับผมก็นี่อีกทีมหนึ่งนะครับซึ่งมาทางไกลเหลือเกินอยากรู้ไหมมาจากไหน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับทีมนี้ครับ ทราบมาจากไหนครับ
มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับเป็นชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพของฉะเชิงเทราครับ
อืมมาเยอะไหมครับ
มา ทีมเราทั้งหมดสิบคนนะครับ
เกือบสิบคน
ครับ
แล้วปกติเคยมาที่ชัยภูมิไหมครับ
ยังไม่เคยมาครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่มาใช่ไหมครับ
ครับ
นี่แหละครับคือน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเรานักปั่นจักรยานทั่วประเทศที่มารวมกันทำความดีให้กับเด็กนักเรียนตัวเล็กๆที่ยังขาดแคลน ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับเราก็จะจัดสรรมาให้โดยเราจะจัดทำเป็นปีแรกครั้งต่อไปเราจะทำให้ดีกว่านี้อีกเยอะดังนั้นขอขอบคุณทีมชาเชิงเทราครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับหลังจากกลุ่มฉะเชิงเทราเสร็จแล้วนะครับเรามาแนะนำอีกหนึ่งกลุ่มครับอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามาจากไหน ขอเสียงกลุ่มนี้หน่อยครับมาจากไหนครับ
กรุงเทพครับ มาจากกรุงเทพครับกลุ่มประชานิเวศนะครับ
ชื่อกลุ่มว่าประชานิเวศ ปกติเคยมาชัยภูมิไหมครับ เป็นครั้งแรกที่มาใช่ไหมครับ ไปชัยภูมิจะสร้างความประทับใจให้ทุกท่านแน่นอน มาหนึ่งครั้งแล้วครั้งต่อไปผมจะมา งั้นแล้วขอให้กลุ่มประชานิเวศสู้ไหมครับ เราขอขอบคุณนะครับ กลุ่มประชานิเวศจากกรุงเทพมหานครครับ ครับช่วงนี้ก็คือช่วงเริ่มปล่อยตัวนะครับซึ่งการปล่อยตัวเราเกรงจะเกิดอันตรายเราจะค่อยๆทยอยปล่อยทีประมาณสิบหรือสิบห้าคันนะครับเพราะฉะนั้นใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ขอเชิญต่อไปเลยครับ
ครับจากไหนครับผมมาจากไหนเอ่ย
ครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงองค์การบริหารส่วนตำบลเขาย่าดีนะครับเกือบเป็นจุดสุดท้ายที่เราพาท่านมาท่องเที่ยวตอนนี้ขบวนจักรยานเขาก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากจำนวนนักปั่นของเรานี่ก็มีเกือบจะสามร้อยชีวิต เนื่องจากว่าเราไม่มีการปั่นแข่งขันเลยมากันทยอยไปเรื่อยไม่เน้นความเร็วครับแต่เน้นความสนุกสนานครับผม เดี๋ยวเราจะมาพบกับครับเพื่อนพิเศษนะครับซึ่งคนนี้มาจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเขาดังทั่วประเทศมาแล้วครับแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อแฮร์รี่นะครับผมเป็นนักปั่น touring ครับ วันนี้ก็มาจากที่เคยปีที่แล้วนะครับไม่ได้ผ่านจังหวัดชัยภูมินะครับปีนี้เก็บภาพได้กลับมาที่ชัยภูมิรอบนะครับ
ประทับใจอะไรชัยภูมิครับ
ครับ รถไฟมาที่ บ้านหลังใหญ่ เลยครับ มาอีกครั้งกับเยี่ยมญาติ
ครับนี่จากใจของคุณแฮร์รี่คือนักปั่น ทำเป็นรูปหัวใจรอบประเทศไทยมาแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งผมเองก็ยังประทับใจในความ เขาเรียกอะไร ความวิสาหะของแกปั่นจักรยานเป็นกี่พันกิโลนะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้ากิโลครับ
ใช้ระยะเวลากี่วันครับ
วัน
ผ่านมากี่วัน
ประมาณสิบ ยี่สิบจังหวัดประมาณสิบวัน
ขอบคุณมากครับแฮร์รี่ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ช่วยเหลือเด็ก
ขอบคุณครับ
ให้โอกาสต่างๆตามสถานที่ที่เราผ่านมา นะแต่ถึงจะไม่เยอะนะครับแต่ที่เราไปเลย
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับมีความรู้สึกยังไงครับที่มีการปั่นจักรยานเข้ามาชมสถานที่ดีๆของเราที่จังหวัดชัยภูมิครับ
ก็ภูมิใจ หมู่บ้านที่
ที่นี่เขาเรียกอะไรนะครับตรงนี้ บ้าน
หมู่บ้านศิริราช
ซึ่งอยู่ติดกับพระธาตุ เขาเรียกพระธาตุอะไรนะครับพระธาตุชัยภูมิใช่ไหม
ครับ
ความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คนรู้จักกันทั่วประเทศ
ครับ
ภูมิใจในชัยภูมิไหมครับ
ภูมิใจครับ
ภูมิใจครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนักปั่นทุกคนนะคะที่ได้มาเยือนตำบลเขาย่าดีที่นี่นะคะมี ที่สวยงามภูมิอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีจากนอนดินขาวมาที่นี้เรียกว่าพระธาตุอรุณธรรมสถานพระธาตุสิริชัยภูมิค่ะแต่ว่าคนที่นี่จะรู้จักในนามอรุณธรรมสถานซึ่งเป็น สำนักสงฆ์ตอนนี้นะคะแล้วพระธาตุนี้สร้างแบบ ล้านช้างล้านนาสวยงามมากเชิญนักปั่นทุกท่านนะคะขึ้นไปไหว้พระธาตุเพราะว่ามาถึงที่แล้วไปขอพรจาก องค์พระธาตุนะคะ แล้วข้างบนก็จะมีจุดชมวิว พวกท่านจะมองเห็นมอหินขาวนะคะ ที่พวกเราลงมา จากที่ อนุสนสถานแห่งชาติชัยภูมินี้นะคะ ก็ไปต่อที่ลำปะทาว หลายท่านคงผ่านมาแล้วค่ะลำปะทาว ที่อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กก็จะมีชาวบ้านประกอบอาชีพเลี้ยงปลาค่ะ ก็จะมีอาหาร ของเด็กคือปลาเผา ปลาสดจากกระชังปลาของชาวบ้านเลยค่ะ
ก็อยากให้แนะนำตัวเองบ้างครับ รับตำแหน่งอะไรที่นี่เออนะครับ
ดิฉันชื่อนางสาวน้ำอ้อยอาชนะชัยค่ะ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี ไม่ใช่หญิงเหล็กหรอกค่ะฟุก
ก็ขอขอบคุณหญิงเหล็กของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาท่านไปชมด้านบนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทิวทัศน์สวยงามมาก พอเราขึ้นไปถึงโน่น เราจะมองกลับย้อนไปที่มอหินขาวที่เราจากมาเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ไปย้อนระลึกหน่อยนะครับ พวกเราลุยขึ้นไปไหม ครับนี่คือจุดสุดท้ายที่นักปั่นจักรยานที่มาร่วมทำบุญในการปั่นเพื่อน้องวันนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าวัดราชชัยภูมิ ซึ่งด้านหลังนะครับ ถ้าอากาศดีๆบรรยากาศดีๆจะมองเห็นมอหินขาวจุดที่เรามา ซึ่งจากโน่นมาถึงนี่ก็จะประมาณ ยี่สิบห้า กิโลโดยประมาณ แต่จากระยะ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ เหมือนกับระยะ หกสิบเจ็ดสิบ กิโล ซึ่งจะขึ้นเนินลงเนินตลอด วันนี้เราก็จะไปปิดทริปกันนะครับ หลังจากออกจากนี่ไปเจอกันที่มอหินขาว แล้วก็ลงกันรับประทานอาหารตอนกลางวันที่นู่น ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่มอหินขาวอีกครั้งหนึ่งครับ
นะทำบุญแล้วขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานคุณโยมทำบุญแล้วมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ เออ
Hello, I'm from Australia and I'm very pleased to be here with you guys to do this cycling trip, and I'm also very pleased to see that uh, everybody is collecting money for the school, but it's very good volunteer work. Very thank you.
ก็ขอ